เข้ามา มีอะไร
คนที่ขับรถจะชนฉัน คือคุณใช่ไหมคะ
เธอจะบ้าเหรอ ฉันจะขับรถชนเธอทำไม นี่ ใส่ความฉันเหรอ มันจะมากไปแล้วนะ
ฉันเห็นคุณอยู่ในรถคันนั้น ทำไมคุณถึงคิดจะฆ่าฉัน
ฉันจะฆ่าเธอทำไม เธอไม่มีอะไรเทียบฉันได้เลย ไม่ว่าจะฐานะ ดูหน้าที่การงาน
รถคันนั้นคือรถของคุณมณีรัตน์ฉันจำได้
รถของมณีรัตน์แล้วทำไมถึงคิดว่าฉันเป็นคนทำอ่ะ
ก็เพราะว่าฉันเห็นว่าคุณเป็นคนขับรถคันนั้นไง
ถ้างั้นก็เอาหลักฐานมาอย่าพูดพล่อยๆ
พอเถอะค่ะคุณลิน สิ่งที่ฉันต้องการจากคุณก็คือต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง เลิกแล้วต่อกัน ยกโทษให้กัน แล้วก็อย่ารังแกกันอีกฉันขอแค่นี้อ่ะ
คนอย่างฉันจำเป็นต้องลดตัวไปเกลือกลัวกับคนอย่างเธอ มีอะไรอีกไหม ถ้าหมดธุระแล้วก็กลับไปฉันต้องทำงาน เธอตาฝาดหรือเปล่า ทำไมเธอไม่คิดบ้างอะ ว่ามณีรัตน์เป็นคนทำ หนึ่งบ้า แกกับฉันอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้แล้ว